กินข้าวนำกันเด้อมื้อนี้พี่น้อง กินข้าวกับแจ่ว ผัก อันนี้ทอดหมูว่าซั่นเพิ่นว่า อันนี้บักเขือ ผักกระถินเก็บอยู่หั่น แจ่ว มาเบิ่งแจ่วคักๆ แน่นี่ เออ นั่นละ บักเขือ ทอดหมู ผักใบบักกอกนะครับ มาเด้อพี่น้อง มากินนำกัน ปลาแดกแจ่ว บักเขือก็เก็บเอาอยู่สวน แซ่บ เนี่ย บ้านเฮาก็กินจั่งซี้ฮะ เอาจากงัวควายออก งัวให้เอาควายออกไปล่าม งัวออกไปล่าม เข้ามา ใส่ปลาแดกแจ่ว ผมก็ปลาแดกแจ่วกับยอดกระถิน เออ แซ่บ พี่น้องมากินนำกัน ยอดบักกอกบ้าน หมดไป เด้อพี่น้องเด้อ กินข้าวเช้า กินปลาแดกแจ่ว ถ้ามันสมัยก่อนก็จิ้นหลอดเนี่ยเขาเอิ้น แต่ว่าเขาเจ้าว่าทอดหมู เบิ่งแล้วมันบ่แม่นทอดหมูเด้นี่พี่น้อง มันเป็นไก่ แซ่บ ตะกี้ไปก่อนไปโรงเรียน มาตำแจ่วไว้ ใส่เข้าไป ผักกระถินเข้าไป มะเขือ เขือเก็บอยู่สวน ปลูกไว้สี่ต้นนะครับ แดดออก มันเข้าตากแดด มันได้มือกล้องมาจากโรงเรียน เหมือนเพิ่นเปิดเทอม หลานสาวเลยมาถ่ายให้ จ้ำปลาแดก นี่เอาข้างๆ นี่ตอนจ้ำ ใบบักกอก มะเขือเปราะ ปลูกไว้ นี่ละ บ่เอาหลายนะครับ ชีวิต อยู่ผู้เดียวกินผู้เดียวสบาย บ่ต้องไปยากนำผู้ใด มีหยังก็กิน บ่มีทุนซื้อแนวกินหรูๆ คือเพิ่นดอก จ้ำแจ่วนี่แหละ นี่ เบ๊ะ เบ๊ะ เนี่ย แซ่บพี่น้อง แซ่บ แซ่บอยู่ แซ่บคือกัน มดแดง กินอยู่สวนนั่นครับ เบิ่งจ้ำอีก เบ๊ะ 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 นี่คือจ้ำแจ่วปี ใส่บักเขือใส่พี่น้อง แจ่วแซ่บคือกัน ผักกระถินใส่ เบ๊ะ เบ๊ะ บ่ต้องเอาหยังหลายดอก คือ อยู่คือเก่า กินคือเก่า หมู่เขาว่าอยู่บ่ได้ ข้อยก็อยู่ได้คือเก่า ข้อยก็อยู่แบบนี้มาตลอด เปลี่ยนรัฐบาลมาก็กินข้าวกับแจ่วคือเก่า มันเคยกิน เพราะว่าข้อยเป็นอยู่จั่งซี้มาตลอด ข้อยอยู่แบบ อยู่ได้นะ เพราะว่าข้อยบ่เคยรวย ข้อยก็เลยอยู่ได้ กินแจ่วนี่แหล้วนี่ จ้ำเป๊ะเป๊ะ ทำงานปิดแสงจักหน่อยเด้อ ต้องเปิดแฮง แซ่บอยู่ครับ แซ่บอยู่ จ้ำแจ่วอีก จ้ำแจ่วอีก จ้ำอีก หนอนบ่มี แซ่บที่สุดเลย ชีวิตก็ส่ำนี้ล่ะ เดี๋ยวหยังเลิศเลอเพอร์เฟกต์คือเขาบ่มีดอก อยู่สบาย กินสบาย จ้ำแจ่วก็คือเก่า จ้ำ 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 เนี่ย ใส่เข้าไป สุดยอดเลย เดี๋ยวผักกระถินก่อน เดี๋ยวจ้ำอีก จ้ำ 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 จ้ำ
นั่น
ต้มแจ่วลงไปก่อน
อิ่มแล้วบ่
เดี๋ยวใกล้สิอิ่มแล้ว มือกล้องฮ้อน อยู่กลางแจ้งพี่น้อง ทีแรกฟ้าครึ้มๆ มันแดดเลย จ้ำ โอ้ หลบเด้อหนอนหลบ มึงก็มี มึงหลบ บ่มี มึงหลบ มึงตาย บักเขือ ให้ผักบักกอกกัน นี่คือชีวิตประจำวันนะครับ แจ่วนี่คาดว่าจะจ้ำได้อีกอยู่ประมาณ 1 อาทิตย์นะครับ มีหยังก็มาจ้ำแจ่วนี่แหละ สมมุติว่าตอนเที่ยงมาเมื่อยๆ บ่มีแนวกินก็จ้ำแจ่ว จักหน่อยไปเคี่ยนงัว ตักน้ำให้งัวกลับมา ง่ายๆ
ขี่มอไซค์ไปเด้อ
อยู่ยากมันก็ยาก อยู่ง่ายมันก็ง่าย ชีวิต อ่ะ อิ่มแล้วพี่น้อง ผู้ข้าจบคลิปนี้ไว้ส่ำนี้ซะก่อน ขอบคุณครับ